ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อแล้วก็ขอสวัสดีคุณแม่คุณพ่อคุณน้าคุณอาคุณลุงพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะนะครับผม มาพบกันวันวันนี้วัน รู้ว่าเป็นวันพุธนะแต่ไม่รู้วันวันที่เท่าไหร่เลย ก็ไม่รู้จริงวันที่เท่าไหร่ก็ท่านไหนรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วย <laughs> วันนี้จะพาดูการทำงานทุกขั้นตอนที่บ้านนะครับว่าผมทำงานแบบไหน ก็จะมีการต่อว่ามาด้วย อันนี้ก็ไม่ไม่เป็นไรนะผมก็ขอบพระคุณคือในการตักเตือนว่าเราต้องทำงาน อย่างนั้นอย่างนี้ จะมีความล่าช้าอะไรบ้าง ผมจะอธิบายในคลิปวันนี้นะผมนะนะครับผมว่าการทำงานของผมเป็นแบบไหนครับผมเดี๋ยวไปดูงานกันที่ผมทำวันนี้ครับผมแล้วค่อยมามาคุยกันนะคุณพี่คุณป้าด้วยนะครับผม ครับผมก็ขอสวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาดูชมชมแล้วก็ ดูงานที่ทำที่บ้านกันแล้วกันนะครับผมว่า ทำไมถึงรับโทรศัพท์ช้านะเดี๋ยวดูงานกันเลยครับผม เดี๋ยวรถกล้องมาแป๊บนึงครับผม เดี๋ยวดูชมกลุ่มนี้บ้าง อันนี้เป็นชมชมที่ เป็นไม้ที่มีสีสันที่ค่อนข้างแรงหน่อย อ้าว หอกระจายข่าวเริ่มดังแล้ว <laughs> ผมว่าพวกจะถ่ายก่อนหอกระจายหอกระจายข่าวของหมู่บ้านมานะเนี่ย จะทันไหมเนาะ อันนี้ก็ ดูดอกชมไปบ้าง ก็อาจจะรู้นะอันนี้คือคาเมล่านะครับผม คาเมล่าตอนนี้ที่มีสีสันแรงๆก็มีเยอะ ก็มีไม้ก็มีเยอะ ก็มีหลายตัวครับผม อันนี้ก็จะเป็น ขาว ขาวมะลิครับผม ไม้ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวพาดู เริ่มหกโมงแล้วครับผม ตอนนี้อาบน้ำแต่งตัวดู <laughs> อยาก อยากหนุ่ม <laughs> อยากหนุ่ม ไม้ที่จะส่งให้นะครับผม จะเป็นแบบนี้นะครับผม คือบางบางต้นบางตัวผมก็ จะดูรู้แล้วก็เขียนชื่อ ชื่อไว้แปะไว้ แต่บางตัวก็จะไม่รู้จริง แต่ว่าดูใบก็ก็พอจะจะคาดได้ว่า ไม้จะไม่ไม่ซ้ำกันนะครับผมก็ จะคัดให้ประมาณนี้ที่ไม้ชุดที่ทุกท่านได้รับ ได้จองเข้ามาได้ช่วยเหลือเข้ามาก็ขอบพระคุณมาก ๆที่สุดนะครับผม ก็อันนี้ผมก็จะจัดส่งพรุ่งนี้นะครับผม แต่ว่าก็ไม่รู้จะครบทุกท่านไหม ก็ไม่เยอะนะครับ ก็ไม่หลายท่านเท่าไหร่หรอก แต่ว่า ก็ยังก็จะทำงานได้ช้าด้วย กลุ่มนี้ก็ใช่นะครับผม แล้วก็ จะมีเพชรบรรณาด้วยเนาะมีมีคุณป้าเพราะว่าเพชรบรรณา อันนี้เป็นเพชรบรรณาเป็นไม้เพาะเมล็ด อันนี้จะเป็น ไม้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมฟอร์มก็จะประมาณนี้ คือก็จะตามราคาราคานั่นแหละ จะเป็นคู่สามร้อยห้าสิบราคาส่ง คู่นี้จากสามร้อยห้าสิบบาทครับผม แต่ว่าจะหาเป็นต้นโตเป็นไม้ที่เป็นไม้กิ่งตอน อย่างนี้จะราคาส่งอยู่ที่แปดร้อยบาทนะครับผมเพชรบรรณาครับผมอันนี้แปดร้อยบาทราคาส่ง ก็มีหลายสายโทรเข้ามา ผมก็ไม่ได้รับโทรศัพท์ก็ วันนี้ไม่ได้มาแก้ <laughs> วันนี้ไม่ได้มาแก้ตัวอะไรทั้งสิ้นนะครับผม จะมาพูดให้ฟังว่าในการทำงานเป็นอย่างแบบไหน อันนี้ของคุณพี่ที่ให้ผมที่ส่งไม่ทำเป็นขาวล้วนนะครับผมอันนี้ก็ไม้อย่างนี้คือคุณพี่คือขอความเข้าใจด้วยว่า ยังส่งให้ไม่ได้นะครับผมคือกิ่งยังยังสั้นไปแล้วก็ยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่กลัวจะหลุดจะหักในการส่งก็ขออีกเวลาสัก ในระยะหนึ่งและอีกบางต้นจะเป็นแบบนี้นะครับผมคือจะไม่มาไม่พร้อมกันไหมอันนี้ เห็นไหมเหลืองแล้วไม่รู้มีแมลงอะไรมาขี่ใส่อีกก็ไม่รู้เห็นไหม จะเป็นแบบนี้แล้วก็ บางกิ่งก็จะอย่างนี้แหละอาจจะมีเชื้อราลงผมเองก็ไม่ได้ตรวจดูด้วย จริงๆการตรวจดูไม้ก็เป็นหน้าที่แหละบางบางกิ่งก็จะไปไวหน่อยอย่างนี้อย่างนี้นะครับผมอันนี้เป็นคาเมล่าเอาไว้ตรงกลางให้จะมีม่วงให้อยู่ตรงสองข้างม่วงคำ คือจะสร้างให้เป็นไม้มิติ ส่วน อันนี้ก็เหมือนกันที่ตอหากตอไม่ค่อยสมบูรณ์ไม้จะขึ้นได้ยากมากแล้วก็จะติดช้า แล้วก็ จะเดินช้าไม้จะเดินช้า ก็ไม่ต้องไม่คือไม่ไม่ได้มาแก้ตัวอะไรนะครับผมคือจะมาพูดให้ฟังว่า หากตอที่ส่งมาเน่าถามว่าเน่าไหมเน่าเกือบร้อยตออันนี้เรื่องจริงผมก็ไม่มีเวลาถ่ายให้ดูทางไลน์ส่วนตัวด้วยนะครับผมก็ไม่ได้ถ่ายก็ ก็นั่นแหละเกือบร้อยตออันนี้เรื่องจริง แล้วผมก็จะใช้ตอที่ซื้อมาอันนี้เป็นตอที่ซื้อมาผมจะไปหาซื้อตอตามหมู่บ้านแล้วก็ตามที่เขาทำชมผมจะซื้อมามามาทำงานให้แบบนี้เอามาเสียบเสียบงานให้และจะส่งคืนให้ ก็ไม่มีการคิดค่าตอใดทั้งสิ้นเพราะว่าไม้จะอยู่นานไปเพราะว่าผมจะไม่กล้าคิดเงินแล้วคิดค่าตอแล้วครับผม ก็จะทำงานให้แบบนี้นะครับผม ความล่าช้ามีมากครับผมอันนี้ เดี๋ยวจะพาคุยให้หมด อันนี้คือไม้ที่เสียบอย่างนี้คือไม้ที่ผมผมต้องเสียบไม้แบบนี้ ในวันอาทิตย์ต้องเสียบทุกเสาร์อาทิตย์ต้องเสียบไม้ผมเสียบเยอะไหมก็ประมาณสองร้อย สามร้อยต้นในการเสียบไม้ถ้าผมไม่เสียบไม้ โอเคยังไงก็ไม่มีไม้ที่จะมาจำหน่ายแน่นอน อันนี้ก็เป็นเมล็ดที่เพาะอันนี้จะมีแมวนะมาเดินมาเดินเหยียบ อันนี้ลงใหม่ จะลงแบบนี้ ถามว่าเพาะเยอะไหมใช้ตะกร้าในการเพาะแบบนี้ก็หลักร้อย หลักร้อยพอไม้เพาะมาแล้วได้โตขนาดนี้ อันนี้คือขนาดนี้ครับผม ก็แยกผมก็จะแยกแยกแบบไหนแยกคือลงแบบนี้ เอาลงแบบนี้แล้วก็เลี้ยงเพื่อให้โตเพื่อจะมาสร้างงานจนกว่าจะเอามาเสียบไม้ได้นะครับผมคนเกี่ยวเราจะมาสร้างงาน แบบนี้ได้ แล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยจนกว่าไม้ที่จะโตพอจะเอามาให้ทุกท่านได้ช่วยรับไปเลี้ยงกัน การทำงานจะช้ามากครับผมโทรศัพท์ก็คุณน้องโทรมาหลายสายก็ไม่รับเลยก็กราบขอโทษด้วย การทำงานจะเป็นแบบนี้ครับผมอันนี้ยังไม่ได้ให้น้ำชวนชมเลยต้องรอฝนตกอย่างเดียว อันนี้พูดจริง อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดที่เพาะ เป็นถาดเพาะเมล็ดประมาณนี้ก็จะมีเพชรบรรณาด้วย แล้วก็อันนี้เปลี่ยนเป็นเป็นเมล็ดที่เป็นเพาะเมล็ด ที่ถาดต่างๆ ก็จำนวนหลักร้อยร้อยร้อยขึ้นกับสองร้อยถาดในการใช้เพาะ แบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้ ก็ที่ยังไม่เพาะก็มีเยอะแล้ว ต้นไหนที่ขนาดโตก็จะคัดออกถอนออกไปก่อนเอาไปลงกระถางก่อน การทำงานคนเดียวไม่ต้องพูดถึงครับว่าจะทำอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาดูให้หมดว่าผมทำอะไรบ้างในแต่ละวัน การทำงานจันทร์ถึงศุกร์ผมต้องไปทำงานครับผมเป็นลูกจ้างครับผมทำงานก็เคยพูดหลายครั้งว่าเป็นลูกจ้าง ก็ไปทำงานจันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงศุกร์เป็นลูกจ้างในหน่วยงานของราชการแห่งหนึ่งก็ทำงานเป็นลูกจ้างเป็นคนงานครับผมเป็นคนงานใช้แรงงาน เช้ามาก็ล้างห้องน้ำกวาด ขยะเก็บใบไม้ก็ไปตัดหญ้าถางป่าทำนู่นทำนี่ทุกสิ่งทุกอย่างครับผม ก็แล้วแต่ที่ที่จะได้รับหน้าที่ทำ ไม้ก็จะโดนเลี้ยงอย่างนี้ครับผม ถามว่าการทำไม้แบบผมคือไม้ที่ส่งต่อมาโอเค อันนี้อีกตอนหนึ่งของพี่เนาะก็อีกตอนหนึ่ง มันก็จะมีบางกิ่งที่ไม่ติดนะครับผมไม่ใช่จะติดได้ทุกกิ่งไม้ก็จะมีความช้าด้วยคือหากตอรากอะไรไม่ค่อยสมบูรณ์ไม้จะทำได้ยากจะไปได้ยากมากแล้วก็จะมีความ ยากด้วยมันก็จะจะไม่ไม่ไม่เข้ากันบางต้นก็จะทำง่ายบางต้นก็ทำยากไม้ที่สูงมาจะเป็นแบบนั้นนะครับผม อันนี้ไม่ได้มาแก้ตัวไม่ได้มาแก้ตัวครับผม คือจะมาอธิบายให้ฟังว่าผมเองก็โดนต่อว่ามาก็ก็หลายท่านผมก็เข้าใจนะว่าคนรู้สึกคิดถึงไม้เป็นยังไงเป็นอย่างไรอันนี้ก็ตอนนี้ก็อยู่นานแล้วของอันนี้ที่อยู่ ที่อยู่ทาง ภาคใต้ก็มีหลายตอที่อยู่นานแล้วก็ไม้ยังไม่แข็งแรงพอที่ส่งให้ได้
เป็นคณะ
ผมก็ต้องดูก่อนอันนี้อีกกอหนึ่งก็ใช่อันนี้หมดเลยใช่หมด
ประชุม
ตอนนี้ก็จะเป็น
เรื่องของการป้องกันควบคุมโรคติดต่อในจังหวัดศรีสะเกษเรา
เป็นไอ
ก็มีข้อมูลมีข่าวสารเอามาฝากบอกฝากคุยให้ฟังกัน
อะไรล่ะบัวชมพู อันนี้ก็เห็นไหม
ร่วมกันนะครับโดย
มันโตนะโทรศัพท์นะครับผมกำลังถ่ายงานอยู่เนาะก็กราบขอโทษด้วย
ขณะนี้ก็หลังสงกรานต์มานี่ผู้ติดเชื้อโควิด
อันนี้ก็จะใส่ซูเปอร์ซิดไปให้ด้วยที่ไม้ดอกสวยๆอย่างแหละอันนี้
ถือว่าหลายๆเพิ่มขึ้นมาเป็นร้อยนะครับศรีสะเกษเราก็ตกอกตกใจบางมือมือว่านี่
การทำงานก็จะทำแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็น เป็นต้นที่คัดออกมาจะมาลงกระถางกันแบบนี้เลี้ยงแบบนี้
วันก่อนเนี่ยก็ เป็นศูนย์ครับเมื่อวานเป็นศูนย์แต่ว่าเมื่อนี้เนี่ย
ไม้ผมเอามาจากไหนบ้าง ในส่วนหนึ่งจะใช้การเขี่ยเมล็ดอีกส่วนหนึ่ง
มีตัวเลขเพิ่มขึ้นหลักเมื่อคืนเป็นยังไงนะครับเนี่ย
ไม้เสียบกิ่งก็มีการกลายพันธุ์ขึ้นมาได้ด้วย
เดี๋ยวมื้อนี้เฮาฟังออกส่งเด้อนะครับ ก็
และอีกส่วนหนึ่งผมก็จะสั่งนำสายพันธุ์เข้ามา
สิได้เว้าได้คุยร่วมกัน ห้องว่าการพูดคุยในรายการก็จะมี
ทั้งในเมืองไทยและในต่างประเทศด้วยก็จะทำแบบนี้การทำงานของผม
ท่านดรนายแพทย์สุรเดชสวัสดิ์เดชท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษเฮาครับก็ครับมื้อนี้ครับ
ก็จะมีคนว่าจะทำงานคนเดียวไม้ได้กินน้ำไหมไม่ได้กินน้ำผมรอฝนตกอย่างเดียว
ผมทักทายเป็นภาษาถิ่นก่อนครับ
นอกจากวันอาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์ผมถึงจะมีเวลาให้น้ำชมได้
แล้วก็อีกท่านหนึ่งท่านคุณหมอครับคุณหมอที่ดูแล
ก็
กุมารแพทย์
ให้ที่ทำได้
โรคติดเชื้อของโรงพยาบาลศรีสะเกษเท่านี้แหละครับแพทย์หญิง
ก็แค่ดูตรวจดูหนอนเองจะมีตัวหนอนมากิน อันนี้ก็ต้องเอาทิ้งดูหนอนอย่างเดียวมาตรวจดูว่าหนอนจะลงไหม
นึกวดี วันแก้ว
เชื้อราเพี้ยจะลงไหมต้องมาดูอย่างนั้นอันนี้จะดูทุกวันแบบนี้นะครับผมถ้าไม่ดู
อาสนะทองนะครับ นะครับวันนี้เพิ่นสิมาคุยสู่ฟังแต่ว่าเพิ่นใส่ภาษากลางเดี๋ยวผมจะทักทายพี่น้องเรา
ไม้ก็จะจบเลย การทำงานการทำชมหลายท่านก็รู้ดีการทำงาน
ผ่านทางวิทยุผ่านทางกระจายข่าวเสียงตามสาย
กว่าเราจะเพาะเมล็ดเลี้ยง โตแล้วก็
และก็เป็นความร่วมมือในกันก็คือเพจของสวทศรีสะเกษนะครับเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษโดย
จนเอามาขึ้นงานได้จนมาเสียบขึ้นงานแบบนี้ได้แล้วก็ รอให้เขาสวยรอให้มีดอก เราถึงจะเอามาจำหน่ายได้
ประชาสัมพันธ์จังหวัดท่าน
ถามว่าผมทำงานทำไม้ทำกี่ต้น
สิริชัยลาสกุลครับนี่ เพจของสำนักงานประจำจังหวัดแล้วก็เครือข่ายเพจที่
หากจะทำไม้ให้ได้ขายทุกวันนะครับผม ตัวนี้จะเป็น
แชร์ข่าวที่สะเกตเท่าจะแชร์กันไปน้ำเพจต่างๆ
ดากอน อันนี้คือดากอน หากจะทำไม้ให้ได้ขายทุกวัน
รับความกรุณาเนาะ
คุณต้องทำไม้
มาบอกกันในการเรื่องของวันที่ห้าเดือนพฤษภาคมนะครับทางบ้านเราเป็นยังไง
ในจำนวนหลักหมื่นต้นครับผม หลักหมื่นต้น ต้องมีชวนชมหลักหมื่นต้น การดูแลชวนชมหลักหมื่นต้นด้วยตัวคนเดียวจะทำยังไง
นะครับเดี๋ยวจะติดตามเด้อครับ แต่ว่าจะเอาเกิดด้วยก่อนนะครับกับควร
คือผมเองก็ มันจะช้ามากกันแหละ การทำงาน
กันอย่างนี้อย่างด้วยกัน
ไม่มีใครนะผมไม่ที่ไม่อยากได้ตังค์อยากได้เงินมาจนเจือก็กลัวหนี้สินผมก็มีเยอะแยะหมดก็มีทุกคนมีหนี้สินหมดแหละไม่ไม่ใช่มีแค่ผมเนาะ
โลก
ก็เดี๋ยวพาดู
โลกนะครับระดับประเทศนะครับพื้นที่
ก็ อาจจะได้ส่งครบไหมไม่ครบก็อาจจะเลทไปวันหลัง ถามว่าส่งเยอะไหมแต่ละวันก็ไม่ได้เยอะนะบางวันก็หนึ่งเจ้าสองเจ้า บางวันก็ห้าเจ้า บางวันก็เก้าเจ้าเก้าท่านเก้าท่านนะไม่ใช่เก้าเจ้าขอกราบโทษทีครับผมที่พูดไม่สุภาพ ก็จะเป็นเก้าท่านสิบท่าน ห้าท่านสองท่านอย่างนี้ กว่าจะเอาไม้ ขั้นตอนเนาะต้องเอาไม้มา มาถอดแล้วก็ลงถุง แล้วก็ใช้กระดาษพิมพ์มาห่อแล้วก็กลัวจะไปไปทำกล่องอีก แล้วก็ลงกล่อง ก่อนวิธีนี้ต้องไปดูที่ไลน์ก่อนตรวจว่าท่านไหนที่โอนเงินมาแล้วท่านไหนที่จองไม้ แล้วผมถึงจะได้เอาไม้เขียนชื่อ เดี๋ยวจะพาไปดูขั้นตอนการทำงานทั้งหมด อันนี้ไม้ก็ทำแบบนี้ คือผมอยู่กี่คนที่บ้าน ผมอยู่สามคน พ่อแม่ผม พ่อผมเองแก่แล้วนะแกแก่แล้ว แก แกไม่ได้อยู่ตอนเย็น ตอนเย็นแกยังไปทำงาน จะมีโรงงานตรงนี้ ห่างจากโรงบ้านผมไปประมาณหกร้อยเมตร จะเป็นโรงงาน แกจะเป็นจะมีคนแก่ๆอยู่ประมาณสองท่านสองคนนี่แหละ จะทำงานเป็นยามอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงโรงงานตรงนั้น พ่อผมแก่มากนะเจ็ดสิบกว่าปียังไปทำงานนะผมยังปั่นจักรยานไปทำงาน ผมเองก็กลับมาบ้านก็ไม่เวลาที่จะดูแลอะไรมากมาย ก็ ต้องมาคอย ทำงานในสวนที่ตัวเองจะได้ได้ส่งไม้ ก็มีความล่าช้าผมก็จะโดนด่าเรื่องเรื่องไม้ที่ส่งมาทำไมไม่ส่งกลับ แล้วก็บางต้นที่มันยังส่งมาได้จริงๆก็ส่งไม่ได้จริงนะผมต้นที่เน่าก็เน่าผมเองรู้สึกไหมรู้สึกทุกอย่าง ทุกท่านที่เอาไม้ส่งมาก็ต้องการจะได้ไม้กลับบ้านให้สวยสมบูรณ์ บางต้นทำยากจริงๆครับผม บางต้นก็เน่าหลายต้นก็เน่าบางต้น กิ่งอย่างนี้กิ่งคอเนี่ย จะมีการติดเชื้อราอะไร จะมีการกระแทกข้างในไม่รู้น่าจะเน่าปาดแค่ไหนก็เน่าลงแค่นั้นแหละทำไม่ได้ครับผมทำไม่ได้ก็บางต้นมันตอใหญ่ๆสวยทิ้งไปเยอะหลักร้อยตอครับผม แล้วการที่จะไปหาซื้อหลักร้อยตอ ครบร้อยตอก็ต้องใช้เงินใช้ทุน ผมจะเอาเงินทุนมาจากไหนไปซื้อ ก็ต้องมาขายจนชมอย่างนี้ครับผม จนกว่าจะไปหาเงินมาซื้อต่ออย่างนั้นได้ การไปซื้อต่อเราก็ใช่ว่าจะไปเดินไปแล้วก็ซื้อมาได้ นอกจากว่าเขาจะขายไหมในหมู่บ้านแต่บ้านนั้นจะขายไหมบ้านนี้จะขายไหม ถ้าไม่ขายเราก็ไม่ได้มานะครับผมมันก็จะมีความล่าช้าอย่างนั้นนะครับผม อันนี้ไม่ไม่ได้ออกมาแบบว่าโต้แย้งอะไรนะไม่ได้ออกมา
นะครับ
แก้ตัวคือมาพูดให้ฟัง
ก็คือ
การทำงานจะล่าช้าถ้าจะทำชวนชมขายนะครับผมทำชวนชมขาย คุณต้องทำชวนชม
เชียงใหม่
จำนวนหลักหมื่นต้น
บอกว่า
ไม่ใช่มาทำร้อยสองร้อยต้นไอ้ร้อยต้นน่ะสองร้อยต้นน่ะขายไว้ไม่กี่วันก็หมดหรอกถ้าคุณขายไปถ้าทำร้อยต้น ขายวันละต้นก็ร้อยวันก็หมดแล้ว อันนี้ต้องทำเป็นหมื่นต้นครับผมถาดที่ใช้เพาะกระถาง ก็หลักหมื่นครับผมหลักมีสายมาอีกแล้วเนาะก็ขออนุญาตไม่ได้รับเหมือนเดิมนะครับผมเพราะกำลังสายงานอยู่เนาะถ้าออกไปรับโทรศัพท์มันจะตัดออกจากระบบ แล้วก็ เรื่องปุ๋ยนะครับผมก็มีด้วยนะที่ยาปุ๋ยแล้วก็ผมไม่ได้ส่งให้คือจะลืม เดี๋ยวจะส่งแก้ตัวให้พรุ่งนี้เช้านะครับผมก็ขอขอโทษคุณพี่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูข้างในบ้าน อันนี้ในบ้านก็อย่างนี้ทำงานอยู่อย่างนี้ครับผม ทำงานคนเดียวไม่ต้องพูดนะว่าจะเป็นแบบไหน ตอนนี้ก็ในบ้านอันนี้เป็นกล่องอันนี้ก็ยังไม่ได้ติดกาวติดอะไร ก็เป็นกล่องที่ ยังเป็นกล่องยังไม่ได้ขึ้นก็ต้องมาต้องมาใช้เวลาอีกเวลาหนึ่งในการขึ้นกล่อง แล้วก็ส่วนเมล็ดพันธุ์ตรงนี้จะมานั่งตรงนี้มาอันนี้คือเมล็ดพันธุ์ที่ที่เตรียมไว้แล้วก็ค่อยมานับมาคัดเมล็ดพันธุ์ก็เลือกที่สวยที่แข็งแรงให้ก็ได้บรรจุซองอย่างนี้นะผมการทำงานจะเป็นแบบนี้อันนี้คืออีกขั้นตอนหนึ่งมันก็จะหลายขั้นตอน อย่างปุ๋ยช่วงนี้จะเป็นปุ๋ยเร่งดอกเร่งสีอะไรเหล่านี้อันนี้ก็คือสิ่งที่ซื้อเข้ามานะผมซื้อมาซื้อมาเพื่อหากำไรนั่นเองซื้อมาก็เพื่อหากำไรอันนี้ไม่ได้ทำขึ้นเองครับผม ราคาอาจจะดูแพงไปครับผมดูแพงไปก็จะมีค่าส่งค่าไปซื้ออะไร ทำงานก็ต้องมีกำไรนะ <laughs> ไม่มีกำไรก็ไม่รู้จะทำไปทำไมนั่นแหละอันนี้พูดจริงนะผมพูดตรง เดี๋ยว อยากเห็นเมียผมไหมนอนอยู่นี่ นี่เมียผมนอนดูทีวีตรงนี้ ก็นอนดูทีวีอย่างนี้ผมก็บ้านก็อยู่ตรงนี้เดี๋ยวพาไปดู ว่ามีอะไรกินบ้าง บ้านก็จะรกอย่างนี้ เคยถ่ายให้ดูแล้วครั้งนะอันนี้ก็เป็น ที่เก็บอะไรก็มีอุปกรณ์ในการทำงาน อันนี้เป็นเทปเป็นเทปใสที่ใช้ในการ เสียบกิ่งชม จะใช้ถุงพลาสติกด้วยตัวนี้ด้วย ก็เดี๋ยวมาดูว่าผมมีอะไรกินวันนี้ ถ่ายยาวไปมันจะยาวไปแล้วคลิป อันนี้ก็มีนี่ครับผมมี มีผักก็มี น้ำพริกน้ำพริกปลาแล้วก็มีหมูทอดนิดหน่อย ก็ จะประมาณนี้ที่บ้านผม ก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมก็อยู่ตรงนี้แหละอันนี้ผมพูดตรงๆว่างานล่าช้าคือต้องทำทุกอย่างทุกขั้นตอน ไม่ใช่ว่าจะจับไม้มาขายมาขาย ผมก็ไม่มีเวลาที่จะทำได้ขนาดนั้นผมเองก็ต้องไปทำงานด้วย แล้วขั้นตอนแรกที่ทำงานเลยการนั่งตรงนี้นั่งที่ทำงานตัวเองอันนี้คือห้องนอนผมเอง จะลบเป็นห้องนอนตัวเองก็ประมาณนี้ ห้องนอนแค่ผมห้องนอนคนโสดไม่มีแฟนของเขา อันนี้ไม่ได้อะไรหรอก <laughs> ไม่ได้อ้างอิงอะไรหรอก ก็จะมาจดชื่ออย่างนี้ครับผมก็เวลาที่ผมส่ง ส่ง ใบเสร็จในการส่งของก็อาจจะส่งมืดค่ำมากเพราะว่า ยังไม่มีเวลาที่จะทำ ก็ ส่งหลังจากส่งเสร็จแล้วก็จะมาตรวจดูทางไลน์แล้วก็จะไปจดชื่ออะไรประมาณนั้นว่ามีชื่อท่านไหนบ้างที่รับอะไรไปบ้าง ก็จะมาติ๊กๆทำไว้ ก็จะมานั่งทำงานอยู่ตรงนี้ครับผม ก็ทำงานจดชื่อแล้วก็จะไปคัดเมล็ดพันธุ์หลังจากคัดเมล็ดพันธุ์แล้วก็ไปทำกล่องต่อกล่องต่อกล่องเสร็จแล้ว ก็ไปเอาไม้ถอนออกจากกระถางลงทุกอย่าง แล้วก็มาห่อขั้นตอนมันจะเยอะแยะไปหมด ไม้ไม่กี่ต้น แต่ว่าทำคนเดียวนะผมก็ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่าย ๆ อะไรมากมาย มันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรที่ง่ายโอ๊ย จะว่าว่าถูกเลยไหมครับ <laughs> ว่าเพี้ยนเพี้ยนนะเด้อว่าเพี้ยนนะเด้อเดี๋ยวนั่งแป๊บนึงครับผม เหนื่อยแล้ว ครับผมก็มาสวัสดีครับผมสวัสดีกันรอบสุดท้าย การทำงานในทุกขั้นตอนที่ผมทำงาน อาจจะได้ดูแล้วเนาะว่าจะพอเข้าใจไหมเพราะอาจจะพูดไวไปไหมจะพอฟังได้ไหมพอจะเข้าใจกันไหมนะครับผม คือจะมาอธิบายให้ฟังว่ามันความล่าช้าจะเป็นแบบนั้นนะครับผม ไม่มีใครไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ต้องการอยากไม่ขายไม่ขายของเนาะก็ต้องการอยากขายต้นไม้โทรศัพท์ก็ บางครั้งก็รับไม่ได้เนาะไปทำงานก็ไม่กล้ารับโทรศัพท์เพราะว่าผมจะทำงานเป็นลูกจ้าง ก็ไม่สามารถที่จะ รับโทรศัพท์ได้กลับมาทำงานก็ต้องเตรียมเตรียมทำโน้นทำนี้เนาะก็ ไม่มีเวลารับโทรศัพท์จริงก็หลายท่านว่า โอ้อุตส่าห์อยากช่วยเหลือ เข้ามาจับจองไว้ก็ไม่ไม่เคยเห็นหน้าสักครั้งเดียวเลย ก็ก็จะเป็นแบบนั้น การทำงานมันก็จะแบบนี้ครับผม ทุกอย่างตั้งแต่การเพาะเมล็ดการให้น้ำจนการทำทุกอย่างการทำการตลาดด้วยอย่างนี้แหละ ก็จะทำอยู่คนเดียวครับผมผม <laughs> ก็ไม่รู้เนาะว่าผมจะทำได้แค่ไหน ก็ถาม เรื่องเหนื่อยก็ไม่เหนื่อยนะไม่เหนื่อยก็ไม่เหนื่อยแค่ว่าเวลามันไม่พอครับผมไม่พอในการทำงาน วันนี้ไม่ได้มาออกตัวนะคุณพี่คือมาอธิบายให้คุณพี่ฟังว่ามาที่ส่งช้าช้ามันก็จะมีปัญหาโน่นนี่บ้าง ไม่ไม่มีครับผมไม่มีใครว่าไม่อยากจะส่งงาน ทุก การทำงานก็อยากส่งงานทุก ๆ ตัวทุกชิ้น ก็อยากทำให้สมบูรณ์ให้สวย ก็ให้ดูดีทั้งนั้นนะครับผม มางานออกมาดูไม่ดีก็ไม่ไม่น่าจะส่งกลับ ก็อย่าเป็นแบบนั้นนะครับผมก็กราบขอโทษด้วยนะครับผม ก็ วันนี้ก็มีหลายท่านที่ผมนัดว่าจะโทรกลับ ก็ไม่รู้จะได้โทรกลับไหมถ้าไม่ได้โทรกลับก็กราบขอโทษอีกครั้งนะครับผมก็ ยังไงก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณที่ให้ผมเป็นยูเคสามผมเองก็ อาจจะเกือบสองปีแล้วเนาะที่ผมมาทำทำช่อง การลงชมก็ทำมานานแล้วตั้งแต่เป็นวัยรุ่นครับผม แต่ก็มาตัดสินใจทำช่อง ก็ก็เพื่อจะได้เสนอสินค้าได้พูดคุยอย่างนี้ อาจจะพูดวกไปวนมาไหม หลักการทำงานก็อย่างนี้นะผมก็อย่างนี้แหละนะพูดไปแล้วเนาะ จริงๆผมเองก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะในชีวิตก็ไม่เคยมีอะไรไม่เคยมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นที่มีทุนมีไม้ทุกวันนี้เกิดจากที่ทุกท่านได้ช่วยเหลือได้สร้างทุนให้ผมคือการรับไม้จากผมก็จะเป็นทุนที่ผมทำงานต่อไปก็จะเอาเงินในส่วนมาใช้จ่ายในครอบครัวเป็นค่าดำรงชีพแล้วก็ค่าอาหารแล้วก็ มาลงไปเป็นงานที่ การลงทุนต่อไปอีก ก็จะทำแบบนี้หมุนเวียนอยู่แบบนี้นะผมมันก็หมุนเวียนอยู่แบบนี้ก็ไม่ได้อะไรนะผมไม่ได้อะไรมากมายก็แค่ได้กินได้ใช้ก็นะครับผมก็เป็นสิ่งที่ประเสริฐมากๆแล้ว ผมเองก็ทำทุกอย่าง อันนี้ผมจะชอบพูดแบบนี้ คือพ่อแม่ผมยังมีชีวิตอยู่ผมก็จะทำในสิ่งที่ผมทำได้ในสิ่งที่ผมหามาให้ได้ผมก็จะหามาให้สิ่งที่อำนวยความสะดวกจะมีจะเป็นทีวีเป็นพัดลมอะไรก็ช่างผมก็จะหามาให้ผมจะให้ตอนที่ท่านอยู่กับผมตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่กับผม ตอนที่ท่าน ยังอยู่กับเราเราก็จะทำแบบนี้ผมก็จะทำแบบนี้ครับผมผมก็จะหาอาหารให้พ่อแม่ผมได้กินหาข้าวซื้อข้าวมาหุงก็อย่างนี้ที่นาไม่มีครับผมแต่ว่าไม่พอกินหรอกผมก็มีครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งจะเป็นบ้านพี่สาวจะมีพี่สาวมีหลานชายด้วยตรงนั้น ก็ มันก็ไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายๆ การที่ทำงานอย่างผม เวลาผมเวลาไม่มีจริง หากผมทำงานชมตัวเดียวเลยไม่ได้ไปทำงานตัวอื่น ตัวนั้นเต็มที่ผมจะทำได้เต็มที่ อันนี้ผมต้องไปทำงาน ด้วยจันทร์ถึงศุกร์แต่ถ้าไม่ทำงานอันนั้นคืองานหลักจะเงินเดือนแค่หกเจ็ดพันแต่ว่าก็เป็นรายได้ที่ผมต้องได้รับทุกเดือน ตัวนั้นจะเป็น เป็นตัวสำคัญที่จะทำให้ตัวเองและครอบครัวอยู่รอดผมเองก็งานจะล่าช้าก็กราบขอโทษด้วยนะครับคุณพี่ก็ ก็ขอเวลาให้ผมอีกหน่อยเนาะก็และการส่งไม้วันนี้ก็จะพยายามส่งให้ครบนะครับผมหาขั้นไหนไม่ครบไม่ครบ ก็ก็คงจะไม่เป็นไรเนาะ <laughs> คุณป้าคุณพี่หรือจะด่าไหมล่ะ ก็ไม่รู้แหละผมอธิบายหมดแล้วนะ เคลียร์โอเคไหมจะได้ทำงานต่อครับผมก็คลิปนี้จบเลยครับผมก็ขอบคุณที่สุดขอบคุณแล้วก็ขอขอบคุณและสวัสดีสวัสดีครับผมสวัสดีครับ